โอ้โฮอะข่าวเครียดๆเยอะแล้วค่ะคุณสุวิทย์
เออ ครับ เออ
ไปทานอาหารหวานๆคุณชอบทานเค้กใช่ไหมคะ
เออครับใช่ๆๆเออสบายใจหน่อย
เออคุณชอบทานเค้กอะไรบ้าง
อืมครับโอ้โฮเค้กเนยสดเค้กผลไม้นะครั่บเค้กอะไรก็แล้วแต่บลูเบอร์รี่อย่างงี้อร่อย
นี อื้อฮือคุณไม่เคยทานอันนี้แน่นอนค่ะดิฉันรับประกัน
ฮะ อะไรอะ
คุณผู้ชมด้วย
ครับ
พนันเลยค่ะ
ฮะ
เค้กจิ้งหรีด
ว้ายกรี๊ดว้ายกรี๊ด
<laughs> เค้กจิ้งหรีดมาแล้วจ้า
เออยังไงอะ จะเป็น จะเป็นเค้กได้ยังไงจิ้งหรีดอะครับ
นี่ โอ้โฮนี่มีประโยชน์กว่าเค้กทั่วไปหลายเท่านักที่ฟาร์มจิ้งหรีดสยามบัคเมืองพัทยาเขาภูมิใจเสนอเค้กจิ้ง้หรีดหวานละมุนลิ้นอร่อยได้คุณค่าค่ะเขามีโปรตีนแมกนีเซียมธาตุเหล็กไฟเบอร์โอเมก้าด้วยนะคะ
เออ โอ ครับ อืม โอ้
ผสมกับแป้งไรซ์เบอร์รี่ถามว่าเอามาทำยังไงก็นี่แหละจิ้งหรีดเลยจ้ะจิ้งหรีดแล้วเอามาทำให้เป็นผงค่ะเอามาผสมกับแป้งเค้ก
ครับ เออ อื
มีรสชาติเหมือนเครื่องปรุงรสอยากจะใส่เท่าไหร่ก็ใส่ไปถามว่ามันมีประโยชน์ไหมก็มีอย่างที่บอกไปแล้วนอกจากนั้น
มครับ โอ้ เออครับ
ยังมีโปรตีนด้วยเพราะว่าจิ้งหรีดนี่นะเพิ่งทราบเหมือนกันบอกว่ามีโปรตีนกว่าเนื้อสัตว์ตั้ง2เท่า
เออ ใช่ครับ อืม
ผู้ที่ทำคือท่านร้อยตรีหญิงสุวิมลเป็นผู้บริหารฟาร์มจิ้งหรีดสยามบัคเนี่ยเขาบอกว่าต้องอย่างนี้แล้วล่ะเพราะว่าสมัยนี้เขาก็แนะนำให้กินมาลงแมลงกันนะคะและผงจิ้งหรีดก็ทำได้หลายอย่างพอทำเป็นผงแป้งปุ๊บจะไปใส่อะไรก็ได้ค่ะเป็นเครื่องปรุงรสใส่อาหารจำพวกเค้กอาหารหวานอาหารคาวก็ได้ต้มยำทำแกงก็ได้หมดก็ถือว่ามีประโยชน์อยากจะทานอะไรก็โรยผงจิ้งหรีดืถือว่าเป็นอาหารเสริมมีทั้งธาตุอาหารต่างๆรวมทั้งโปรตีน
เออครับ อืม ครับ อ มครับ เออครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีค่ะเพราะฉะนั้นใครสนใจไปดูซิเนี่ยเขาเลี้ยงเองเขาทำเองที่ฟาร์มจิ้งหรีดสยามบัค
เออใช่ไหม เออ ครับ โอ
เมือง้พัทยาเขา
เออได้ทั้งหวานด้วยนะครับได้ทั้งคาวด้วยได้ทั้งโปรตีนด้วยนะครับเนี่ยนะกิน
โอ้โหแต่ดูตัวแล้วนะ <laughs> จักจี้นะ
กินแล้วก็ร้องได้เลยนะกิ๊กๆๆเลย <laughs> อ้าว
ค่ะ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง